ใช่
แล้วก็รองไพศาลใช่ไหม
ถูกต้อง
คนดีมีน้ำใจนะ
เก้าร้านโฆษณาสปอร์ตเซ็นเตอร์พิจิตรให้การสนับสนุน
เขาบอกว่าบรรดาเซียนมุมน้ำเงินให้อย่างนี้คุณพับ
ครับ
เขาบอกพรเมธีตัวเรือดีกว่ากรกฎนาวาเพชรจีจ้า
เป็นอย่างนั้น
แต่เขาบอกฝีพายนั้นกรกฎนาวาเหนือกว่าพรเมธีนิด
สิงห์เหนือเจอเสือใต้
ๆแต่อย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อ อย่าไปเชื่อผู้บรรยาย
อะไรก็เกิดขึ้นได้
เพราะผู้บรรยายเคยเสียตังค์มาแล้ว
โอ้โหบานเต้เลยครับ
ไม่ใช่น้อยใช่ไหมบานเต้
ไม่ใช่น้อย
เสียมาที่นอนคุณแม่คุณเอิร์ธ
ฮะ
วันนั้นพระองค์ท่านสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพโอ้โหต่อหน้าต่อตาพระองค์ท่านเดินผ่าน
เสด็จที่หนองเจ็ดเส้น
ถูกต้องแล้วรู้ไหมผมเสียเรือใครอ่ะ
เสียเรือใคร
เรือนายก
เล่นเสียเลยเนี่ย
ชาววันอ่ะชาววันเล็กอ่ะล่อให้เรือบุญรอดเมืองเพชรอ่ะ ไม่รู้เสียเรือใครสองลำเอง
แกเต้นเดียว
เรือดีจากเชียงรายที่มีความหมายดังว่า
เรือดีจากเหนือสุดในสยาม
ชายแดนสาม
กระจุยกระจายกระเจิดกระจายกระเจียวกระเจ้าไม่ว่าใครเป็นใครนายประพิธีก็มีความสุขเพราะว่านายสนามให้กำลังใจอยู่ที่นี่ล่องน้ำเด็กล่องน้ำเด็กกรกฎนาวาเพชรจีจ้าจากเชียงรายได้บอลได้เบียดหายกับไอ้หนุ่มผูทองพร้อมเวทีเอาไว้เรือบ้านเราสู้ตายสู้ตายสู้ตายเรือพิจิตรปิดหนีหรือเปล่าหนีพ้นไม่พ้นจะหนีได้ไม่ได้ในเมื่อกรกฎนาวาเริ่มจะเรือนำจะนำมาหนีได้หรือไม่ได้
เอาจะหนีได้หรือไม่ได้ให้กำลังแรงใจครับแต่ก็ไม่แน่ครับพี่เบนทางมาจากเชียงรายโอ้โหไกลโพ้นเชียงรายไกลโพ้นแต่ตอนนี้มาเรือพร้อมเวทีเรือบ้านเราเรือบ้านเราจะทำได้ขนาดไหนดีได้ขนาดไหนดูกันต่อไป
โอ้ยที่ว่าไอ้หนุ่มภูทรพรเมธีโค้ชบอลบูควายไทยเราจะไล่วิ่งไล่ตามเพชรจีจ้าล้วนจ้าระวังอินบุรีสิงห์บุรีเอาเลยเฮโรโซพายไม่แน่ไม่น้อยเอาละครับพรเมธีลูกพนมเริ่มไปสายสั่งสู้แล้วดูสิว่าระยะสุดท้ายยาสุดท้ายพรเมธีจะไล่วิ่งได้ หรือไม่ได้
ฝ่ายต่างข้อต่างฝ่ายต่างข้อต่างบอลมาบอลมาบอลมา
เล่นไปพายไล่วิ่งกันมาเมธีจะแซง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 เมธี
โอ้ย
หรือไม่ทัน
แม่มันมองไม่ชัดว่ะ
แล้วทั้งสองลำพายเรือมานี่สองลำพายเรือมานี่
แม่ชอบมากอกไม่ดอกชบานี่กรกฎนาวา ภายนี้
หลาน
หรือแน่นอนนี่เรือภูทรพรเมธีเอาต่างฝ่ายต่างนี้ แล้วนั่น ต่างฝ่ายต่างนี้ ไปไหน